เอาพี่น้องบรรยากาศมาเฮ็ด passport อันนี้อยู่กงสุลลาว กงสุลลาวอยู่บ้านศรีบุญเฮืองอ๋อคนหลายแท้หลายวะเขาเจ้าแนะนำว่าให้มายื่นเอกสารตั้งแต่ห้าโมงเช้าบ่ซั้นคิวเต็มหมดแต่ว่าเราสิลองเข้าไปลองเบิ่งสิสิได้ยื่นบ่นี่ตอนนี้เรามานี่เก้าโมงเพราะว่าตอนเช้าก็คาไปเวียกเนาะคาไปเวียกส่วนตัวเราแหละแบบบรรยากาศฟดฟื้นขนาดเลย คนหลายขนาดปานบุญท่านหลวงอะเลยปานอยู่บุญท่านหลวงเลยเราฝากรถจักรอยู่ฝากเบื้องนั้น แล้วก็เข้ามา กระทรวงการต่างประเทศกงสุลเรียกว่ากงสุลยืนอยู่ปองนี่เนาะในบ่อนยื่นใบ ใบคำร้องขอหนังสือผ่านแดน หนังสือผ่านแดนกับ passport ก็คือกันแหล้วเนาะใส่แมสก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพื่อป้องกันโรคอหิวาโอ้ยบ่แม่นโควิดสิบเก้าเข้าไปยื่นปองนี่แล้ว
ว่า
เขาเจ้าเขาเจ้ายังรับเอกสารอยู่บ่
ปิด
ปิดแล้ววะเอกสารเฮ็ดอัน passport หั่นใด
แม่น
เขาจะปิดจักโมง
เขาเจ้ามันเต็มบัตรคิวเขานะ
เต็มบัตรคิวแล้วก็ปิด
มีแต่มื้อหน้าแล้วจั่งมายื่นใหม่
อ๋อเรามาแต่เช้าๆแล้วก็มาเอาบัตรคิวแม่นบ่
แม่นไปถามมาเรียนแถวบัตรคิว
ปิดแล้วเนาะ
ได้คิวแล้วค่อยเข้าไปในได้
ขอบใจเด้อ <laughs> เจ้าเฮ็ดได้แล้วหวะได้แล้ว
บ่ถ้าเอาบัตรคิวบ่ได้บัตรคิว
เออเดี๋ยวเราจะไปสอบถามเบิ่งอันว่าบ่อนสอบถามว่าค่าเฮ็ดเอกสารเฮ็ด passport เท่าใดเนาะบ่อนสอบถาม
คอมเมอร์เชียลโอ้โอ้แต่ตอนนี้มันเต็มบ่เออ
เราถามนี่ขอถามหน่อยค่าเฮ็ด passport นั่นเท่าใดกับผู้หนึ่งนี่
ผู้หนึ่งมันจะมีสองราคาเนาะราคาหนึ่งแม่นสี่แสน
เจ้า
ราคาหนึ่งแม่นหกแสน
เอ่อตัวสี่แสนหั่น
ตัวสี่แสนมีสามสิบสองหน้า
แบบ
ใช้ได้สิบปีคือกัน
เอ่อ สามสิบสองหน้าและและตัวหกแสนเนี่ย
สี่สิบแปดหน้า
อ๋อต่างกันอยู่จำนวนหน้ามันน้อยหลายสิเนาะ
ต่างกันกับจำนวนหน้ากับเวลาที่ว่าข้ามประเทศที่ว่าทันสมัยเนาะ
อืม เจ้าเจ้า
อ่า อิเล็กทรอนิกส์หั้นน่ะมันจะบ่ได้เขียนฟอร์มเข้าประเทศ มันต่างกันแต่หม้องนั้น
ตัวตัวใดก็บ่ได้เขียนฟอร์มเข้าต่างเขา
เอ่อ ตัวหัวหกแสนเจ้า
อ๋อ เจ้าเจ้าขอบใจ
ก็หลังจากสอบถามแล้วเราก็สิเข้ามาเบิ่งห้องยื่นเอกสาร บ่อนห้อง อ่า รอท่าเข้าสัมภาษณ์
คนเต็มหมดเลย อันนี้ อันนี้เขาเจ้าท่าสัมภาษณ์วะ แบบเฮาอั่นเฮายื่นเอกสารมื้อนี้เลยได้สัมภาษณ์มื้อนี้เลยวะ
แต่ต่อคิวมายื่น
ต่อคิวอันนี้อีกเนาะ
ต่อคิวมายื่นแล้วเอาบัตรคิว
อ่า
เอาบัตรคิวแล้วจังมา
เออ นี่นี่ว่าบัตรบัตรคิวเจ้าอันนี้
นั่นแหละ
ถ้าเพิ่นเอิ้นแล้วก็เข้าสัมภาษณ์นะ แต่ว่าเฮาเฮายื่นเอกสารแล้ว แล้วก็ได้บัตรคิวมาสัมภาษณ์ หลังจากนั้นก็จักจักมื้อได้บัดนี้ passport เฮา
บ่รู้คือกัน
บ่รู้คือกันเนาะ
แต่ค่อยมาท่าแต่ตอนสองโมงประกอบเอกสารแล้วมา
เออแต่สองโมงเช้าพุ่นน่ะมานะ
นั่นแหละ มาถ้าเขา
เออ
จะเปิดประตูเขาก็มาเรียนคิวเข้ามามายื่นเอาบัตรนี้
เออ ตอนเขาเจ้ามาเรียนคิวตอนเช้าหั่นบ่บ่ได้เอาบัตรคิวที่ตอนนั้นน่ะ
บ่มาเรียนคิวถ้าเข้ามาเอาบัตร
อืม เรียนคิวถ้ายื่นยื่นเอกสารเนาะ
ถ้าเข้ามาในนี้เด้เข้ามานี่แล้วก็ไปเรียนคิวแล้วก็ถ้ายื่นไปข้างนอก
ยื่น เออยื่นยื่นแล้วแล้วก็จึงจึงมาถ้าเอาบัตรคิวต่างหากอีก
แต่ แต่ยื่นยื่นแล้วเราก็จะก็ติดพอ
เออ
แล้วเราเอาไปยื่นนี่เราก็จะก็ติดบัตรคิวให้แล้วเราก็เข้าไป
อืมเส้นละแสนไปเลย
อืม เออบัดนี้มีแต่ท่าเขาเจ้าเอิ้นเนาะ สิได้อยู่บ่เบิดมื้อนี้
อันนั้น
ยังว่า
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ฮอดมันแปดสิบ
คน
ครึ่งจะบ่แม่นสองสองแต่ว่า
คนเป็นร้อย
แปดแปดสิบคน
มิลน่ะ ตัวน้อย
การมาเฮ็ด passport ทุกคนอย่าลืมถือสำมะโนครัวตัวแท้มาพร้อม แล้วก็บัตรประจำตัวแท้มา พร้อม บ่ซั้นก็จะได้กลับไปเอา คือกับข้อยแหละลืม นอกจากว่าเรามีตัวก๊อบปี้ที่ถือมาพร้อมแล้วก็ต้องเอาตัวแท้มานำ
สำหรับการประกอบเอกสารที่จะมาเฮ็ด passport ก็ต้องมีอันน่ะ บัตรประจำตัว แล้วก็สำมะโนครัว ใบยั่งยืนที่อยู่ และเพิ่นให้ถืออัน บัตรประจำตัวแล้วก็สำมะโนสำมะโนครัวแท้ตัวแท้มาพร้อม